บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้บอกเล่าข่าวดีจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดการทุ่มงบประมาณกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท เพื่อมุ่งเน้นยกระดับศูนย์ข้าวชุมชน เพิ่มรายได้ผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งล่าสุดเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ วันนี้บอกเล่าข่าวดีจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดในส่วนของข้อมูลข่าวสารจากทางกรมการข้าวออกมาแจ้งงบประมาณกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท ที่ได้รับงบประมาณในการจัดสรรนะคะ จะมุ่งยกระดับศูนย์ข้าวชุมชน เชื่อมั่นลดต้นทุนเพิ่มรายได้ แล้วก็ผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งนำไปสู่การลดงบประมาณในการช่วยเหลือชาวนาในประเทศด้วยค่ะซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชม นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว ออกมาเปิดเผยว่าที่ผ่านมารัฐบาลมีความเป็นห่วงชีวิต และความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรชาวนามาโดยตลอด จึงได้ออกนโยบายต่างๆ เพื่อมาช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ผ่านการจัดสรรงบประมาณไปยังกรมการข้าวของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อนำไปพัฒนาสนับสนุน รวมไปถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาไทย โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กรมการข้าวได้รับงบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาลผ่านโครงการ สนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเป็นจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาที่ได้รับการจัดสรรสำหรับสาเหตุที่กรมการข้าวได้รับการจัดสรรงบประมาณที่เพิ่มขึ้น สืบเนื่องมาจากในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายในการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าว คือนโยบายสร้างความยั่งยืนแล้วก็พัฒนากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งทางรัฐบาลสนับสนุนค่าต้นทุนการผลิต แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ ช่วยเหลือเกษตรกรผ่านการปลูกข้าวประมาณกว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนนะคะ พื้นที่ประมาณกว่า หกสิบสอง ล้านไร่ ใช้งบประมาณต่อปีก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทค่ะคุณผู้ชม โดยไม่รวมงบประมาณหรือโครงการนโยบายช่วยเหลือหลักของทางรัฐบาลคือโครงการประกันรายได้แล้วก็มาตรการคู่ขนานอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งค่าลดต้นทุนแล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว รัฐบาลนะคะจะมีการจ่ายเงินสนับสนุนให้กับเกษตรกรโดยตรง ผ่านธกส.โดยไม่ต้องมีการติดตามว่าเกษตรกรจะนำไปใช้ ในเป้าหมายวัตถุประสงค์ใด จึงทำให้รัฐบาลต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นเรื่องของนโยบายวินัยการเงินการคลังด้วยที่จะต้องเพิ่มงบประมาณในการลงทุนของประเทศ เพราะว่าปัจจุบันไทยมีการจัดตั้งงบประมาณต้นทุนต่ำ แต่เมื่อรัฐบาลต้องสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และความมีความเข้มแข็งในอนาคต รัฐบาลจึงได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็การช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยการสนับสนุนค่าลดต้นทุนผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งล่าสุดอธิบดีกรมการข้าวก็กล่าวต่อนะคะว่า โครงการสนับสนุนต้นทุนการผลิตเกษตรกรด้านการเกษตรหรือว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กล่าวต่อไปนี้ก็คือมีเป้าหมายในการสนับสนุนงบประมาณไปยังศูนย์ข้าวชุมชน เพราะฉะนั้นงบประมาณจะเทไปที่ศูนย์ข้าวชุมชนจำนวนกว่า ห้าพัน ศูนย์ทั่วประเทศ โดยโครงการจะกำหนดสนับสนุนงบประมาณตามศักยภาพของกลุ่มเกษตรกรเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พิจารณาพื้นที่ทำนาในเขตพื้นที่ให้บริการศูนย์ข้าวชุมชนดังนี้ ถ้าเป็นพื้นที่ให้บริการนะคะ ต่ำกว่า สองพัน ไร่จะสนับสนุน หนึ่ง ล้านบาท พื้นที่ให้บริการมากกว่า สองพัน ไร่ จะสนับสนุนอยู่ที่ สอง ล้านบาท พื้นที่ให้บริการมากกว่า สี่พัน ไร่ จะสนับสนุนอยู่ที่ สาม ล้านบาท แล้วก็เป็นพื้นที่ให้บริการมากกว่า หกพัน ไร่จะสนับสนุนอยู่ผ่านไปยังศูนย์ข้าวชุมชนค่ะ เพื่อเป็นค่าจัดซื้อเครื่องจักรการเกษตร แล้วก็ค่าซ่อมแซมเครื่องจักรการเกษตร โดยจะกำหนดกรอบกว้างๆให้เกษตรกรทราบเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของเกษตรกรอย่างแท้จริง แล้วก็พิจารณาของศักยภาพของกลุ่มเกษตรกรด้วยค่ะ ซึ่งกรมการข้าวก็จะดำเนินการเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม และถ้าสรุปออกมาในรูปแบบนี้นะคะ การจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท อาจจะเป็นการช่วยเหลือผ่านศูนย์ข้าวชุมชนในการซื้อเครื่องจักรเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เอาละค่ะ ตรงจุดตรงใจหรือไม่ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ